กลับมาเล่น Farcry สี่ ในรอบพันปี เพราะว่าแบบคิดถึงมากๆ จริงๆอะอยากเล่น Farcry หก นะ แต่ว่าเสียใจ สเปคมันไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวนะมีอะไรให้เราทำบ้างเนี่ย ตรงนี้ อุ้ย เปิดหมดแล้วนี่ ไอ้ตรงนี้มีเสานะครับ แล้วก็ ดูเหมือนตรงนี้จะมีค่ายด้วยนะ ไปเปิดเสากันได้ฮะ เปิดเสาแล้วก็ไปเปิดค่ายกันดีกว่านะครับ ไป ไปเลย อยู่ หนึ่งพัน เมตรนะครับตรงนู้น ไป เราไปทางนี้นี่แหละ ถนนถนนนี่ไม่ต้องใช้แล้ว <laughs> ไป ไปกันเลย เออ บอกเลยทางนี้แบบไวสุด จ้ะ มา ได้เวลา ฮุบ แกะ แงะ เกา นี่ แปะเสาแล้ว อะไร อันนี้ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ ที่แบบ เวลาเปิดเสาแล้วจะมีการแบบแนะนำสถานที่อะไรต่างๆให้นะครับ ให้เราไปสำรวจได้ อันนี้ดีนะ ชอบ ชอบแบบ อันนี้มากเลย เท่อะ เท่มาก นี่ใครกำลังยิงอะไรกันอยู่เลยเนี่ยตรงนั้นอะ อยากไปร่วมจอยกันจังเลยครับ แต่ก่อนอื่นฮะ ในเมื่อแมปเราเปิดแล้ว เราก็จะไป อุ้ย แดงเถื่อนเลย ค่ายแดงตรงนี้ฮะ อ่ะ เราไปตรงนี้กันก่อนดีกว่า อยู่ประมาณเท่าไหร่ สามร้อยเมตร ตรงนู้นเลยครับ เปิดกล่องก่อนนะ ขอ ได้เวลา ขึ้น เยี่ยม ร้อยเมตร ไม่ไกล ไม่ไกล ไปแป๊บเดียวก็ถึงละ นี่มีรถตรงนี้ด้วย พอเหมาะ พอดีเลย ใครมาจอดตรงนี้วะเนี่ย สุดยอด ไปครับ ไป ได้เวลา บินสู่ความวพังแล้วเหรอ ไม่พัง เอ้ย ได้ต่อ ได้ต่อ แบบนี้ก็ได้เรื่อยๆนะฮะ ได้เรื่อยๆ โอ โอเค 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 แป๊บ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า อย่าพึ่ง โอ้ย ระเบิดต่อหน้าต่อตา ไม่โดนสะเก็ดระเบิดได้ไงวะโคตรเทพ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เอาไม่ใช่ <laughs> มันล้อ อันนี้ล้อ อุ้ย โคตรเจ็บ โอ้โห ไม่นะ โดนบูลลี่ โดนบูลลี่ โดนล้อ เราต้องไปซ่อม ซุ่มๆมองๆดูนะครับว่า ค่ายนี้อันตรายหรือเปล่า ต้องระวังฮะ ในทุกฝีก้าวของเรา อาจจะทำให้ศัตรูเห็นเราได้ เราต้องใช้สไนในการเปิด เพื่อที่จะได้เก็บเสียงเงียบๆไว้ นะครับ เพื่อไม่ให้ศัตรูได้ตื่นตัว ดังนั้นเนี่ย เราจะเข้าไปแบบเงียบๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยเล่นเป็นสาย stealth ใช่ปะเออ เรา stealth อยู่แล้วนะครับ เล่นเกมแบบเนี้ย ใครมันจะแบบไปตรงๆแบบนี้ในชีวิตจริงนะครับ ไม่มีนะ เออ บอกเลย เราต้องส่องดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีเสือฮะ แล้วก็ ตรงนั้นมีเหมือนเป็นเสาสัญญาณให้เราแบบ ปิดด้วยนะ ลองส่องดูฮะ ยิงเสาสัญญาณไปหนึ่งที เสา จะยิงเสาสัญญาณโอเค ยิงเสือก่อนฮะ ให้เสือออกไป เรียบร้อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น เห็นได้ไงอ่ะ เห็นได้ไงก่อน เห็นได้ไงก่อนนะ ขอทำลายเสาสัญญาณก่อนได้ไหมอ่ะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขออ้อมอ้อมอ้อมแป๊บนึง อุ้ยอย่าเพิ่ง เห็นเหรอ เห็น เอาเห็นเฉย โอ้โห กำลังจะเรียกด้วยแบบนี้ จัดไปดิฮะ โอ้โห เห็นตรงนู้นหนึ่งคน ใส่ไปหนึ่งทีครับ โอ้เรียบร้อย ยังมีอีกไหม ตรงนี้มีพี่ถึกด้วย โอ้โห เราต้องรีบหนีก่อน ไม่งั้นเราไม่อยู่ไม่ได้ โอเค ตรงนี้มีหนึ่งคนกำลังจะขว้างปลาใส่เราเลยนะครับ อ้อมไปก่อนจังหวะนี้โดนอะไร โอ้โห เดี๋ยวตกตาย <laughs> ตกตาย จะใช้วิ่งสุดแต่ตกตาย ตรงนี้มีคนครับ ยิงไปหนึ่งที โอเค เราไปดูข้างล่างกันดีก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง ข้างล่างมี ข้างล่างมี hunter อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีถังอยู่ตรงนี้ เราไปดูก่อนว่ามีกี่คนตรงนี้มีเสือครับ ยิงเสือไปเสือตายไปเรียบร้อย ตรงนู้นมี hunter ตรงนี้มีคนอีกนะครับ บุกไปแบบนี้ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ของเรา เดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักก่อนเพราะว่าศัตรูเยอะจริงๆนะครับ จังหวะนี้ โอเค เรามาตั้งหลักตรงนี้ก่อน แป๊บนึงขอฮิวก่อนนะ ขอฮิวก่อนเลย ขอฮิวก่อนเลยจังหวะนี้ ฮิวก่อน ฮิวไปสองที ฮิวไปสามที โอเค เราไปดูตรงนี้ว่ามีใครกำลังจ้องเรา โอ้โห พี่ใหญ่แกจ้องเล่นงานแบบนี้ก็โดนไปดิฮะ ดูเหมือนว่าเกราะจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนจะมีตัวอะไรมากัดเราสักอย่าง เดี๋ยวก่อน เราโดนแผลขีดข่วนเหรอ แป๊บนึงนะ เสือเหรอ โอ้โห เสือมาจากไหนก่อน เราขอถอนตัว ขอ retreat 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 เลย retreat เลย โอ้โห เสือตายไปแล้วฮะ เรียบร้อยจากการโดน launcher grenade launcher เรานะฮะ โอเค ตรงนู้นมีคนหนึ่งคนนะครับกำลังจะวอนตีนเราเราก็ต้องจัดให้เขาหน่อยนะครับสะเดาะเคราะห์ให้เขาหน่อยโดยการใช้ grenade launcher ไปหนึ่งที ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งคนก็ยิงไปหนึ่งหนึ่งทีนะครับ เหลืออีกสี่คนใน map นะครับที่กำลังเราเห็นใน map ว่ามีอีกสี่คน โอเค เราเปลี่ยนปืนก่อนนะฮะเพื่อความมันหน่อย ใช้ปืนเป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด หน่อยนะครับ ตรงนี้มีเอ้า เราโดนกระแทกหน้าไปหนึ่งที เพราะว่าไม่เห็นศัตรูเราจะตายหรือเปล่า ดูเหมือนว่าทางจะหลังยอดนะครับ ยังยังรอด โอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตอนนั้นตรงนั้นเห็นเห็นเฉย เห็นเฉย ขอยิงไปก่อน ขอกำจัดไปก่อนนะครับ คราวนี้ดูเหมือนว่าเลือดเราจะไม่ไหวจริงๆแล้วฮะ เหลืออีกสองคนตรงนู้นเราจะทำยังไงกันเดแต่ขออย่าเพิ่งมาตอนนี้นะครับ เราก็ยังวิกฤตอยู่นะ เราขอเวลาฮิวสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปตรงนู้นกันนะ มาเลยตอนนี้มีคนเห็นแล้วครับ เราก็เห็น เขาก็เห็น เขาก็เห็นมาเลย จัดมาเลย จัดมาเลยฮะ ขอเป็น grenade launcher เพื่อความมันนะฮะ เรียบร้อยหนึ่งทีหนึ่งคน จัดไปหนึ่งนัดหนึ่งคน ตรงนี้ก็มีหนึ่งคนที่กำลังยิงธนูอยู่หรือเปล่า หรือมีใครซุ่มอยู่ เหมือนจะมีใครซุ่มอยู่นะครับกำลังยิงธนูมาใส่เราเต็มเลย แต่ตอนนี้เขาอยู่ไหน อยู่นู่นแล้วครับ เห็นแล้วฮะ คนยิงธนูยิงมากนักหรอเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห เป็นการเปิดค่ายที่ stealth จริงๆ <laughs> เรียบร้อย เอาอีกสักค่ายหนึ่งแล้วกัน เป็นค่าย อันนี้ดีไหมอ่ะ มันค่ายใหญ่เลยนะ น่ากลัวว่ะ อ่า จัดไปฮะ ถึงจะต้องลองว่ะฮะ น่าจะไม่ไกล อยู่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณแปดร้อยเมตรตรงนู้นนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ไป ขับรถแดงไปเลยแล้วกันฮะ เยี่ยม จัดไป โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ออกเลย มันปิดเพลงไงวะ เป็นเพลงไงอ่ะ โจชิจาดีดีรอดีดา โจดีดามึงยาชามาแกตา โกตีไปคีมันปิดยังไงวะ เดี๋ยวก่อน ขอปิดเพลงก่อน ปิด <laughs> เพลงไงวะเจ้าเจ้าไอ้เจ้าเจ้าย่าย่าย่าเดี๋ยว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 ใครเห็น ใครเห็น เห็นเหรอ เห็นเหรอ อะไร มา สัตว์มา สไนไปดิ โดนไปดิเดี๋ยว นี่ โคตรแม่นอ่ะ บอกเลย ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ไหนอีก ตรงนี้ โคตรแม่น อุ้ย โดนอะไรวะ โดนอะไรวะ ปืนแตกเหรอ ปิดตรงไหนไม่รู้ อุ้ย ช่างมัน เดี๋ยวก่อน ใครเข้าหลัง โอ้ย อย่าพึ่ง แม่ เข้าหลังแบบนี้ มาเข้าหลังกันได้ยังไง ตรงนี้มีคามานะครับ เดี๋ยว เหมือนใคร ใครมันวอนหาเรื่องอยู่ตรงนู้น อย่า ไม่เอา เดี๋ยว เอ เค เลข โอเค อยู่ไหนอะ take down ไปหนึ่งทีดิเจ้มไปหนึ่งที โอเค รอบนี้ เดี๋ยว คามาหายเฉย เอา เอา ว่าจะคามาสักหน่อยว่าจะมาคามา คามาหายไปแล้ว อุ้ย อุ้ย รถนี้ รถชอบชอบถูกใจของเรานะฮะ ไป ขอขึ้นรถนี้หน่อย รถที่แบบ รถคู่ใจของเรา เยี่ยม กี้ปิดเพลงไม่ได้ปิดเพลงไงไม่รู้อะ ไม่รู้วิธีการปิดเพลง ก็เลยช่างแม่งแล้วกัน โอเค ขับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต้นไม้นี่เกะกะเลยเนี่ย โอ้โห เราขับมาดีๆของเรา มันเกะกะบัง เส้น ไอ้ผานี่ก็เกะกะ โอ้โห เราขับมาดีๆเนี่ย ดูดิ นี่มีแต่ของเกะกะ เออ คือมาวางขวางทาง เราแบบนี้มันไม่ใช่ปะ เออ คือเราขับมาแบบเนี้ย เนี่ย ดูดิ อะไรอ่ะ น้ำ โอ้โห มีน้ำด้วย มีน้ำด้วย น้ำก็ขวางทาง เราขับมาดีๆแบบนี้ เออ นี่มันเส้นทางของเรา ใกล้ถึงแล้วฮะ ถึงค่ายแล้ว ถึงค่ายแล้ว ขอ ขอลงก่อนนะครับ ขอลงก่อน ขอลงก่อน เราต้องดูเหมือนว่าเราต้องอ้อมว่ะ ทีนี้เราต้องเงียบๆจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปบวกแบบเนี้ย ไม่น่ารอด นะครับ ดูค่ายอย่าง อย่างใหญ่อะ แล้วแบบ ถ้าบวกทีนี้น่าจะตายเอา ตายเอา ตายเอานะครับ บา Backhader เหรอ Backhader อ่านว่าอะไรวะนะ <laughs> โอเค มาอ้อมก่อน มาแล้วฮะ ในการที่จะหา ในการที่จะเปิดค่ายเนี่ย เราต้องหาจุด position ดีๆนะครับ ในการที่จะสอดส่องดูว่ามีศัตรูอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เราต้องหาจุดสูงๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะหาจุดได้เปรียบเนาะ เขาเรียกว่าการหาจุดได้เปรียบทางยุทธวิถี ยุทธอ่ายุทธสงครามนะครับ เออ นี่ทางนี้จะมีอะไรให้เข้าด้วยไม่รู้นะครับ ถ้าเราเข้าไปเนี่ย เราก็น่าจะโดนศัตรูหรือเปล่า เราไปดูก่อนนะครับว่าข้างบนเนี่ย มีอะไรน่าสนใจบ้างให้เราให้เรา take down ไว้ก่อน ดูเหมือนว่าเราจะหาทั้งจุดนี้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดอับนะครับ ไม่มีศัตรูเลย บ้าให้ตายเถอะ งั้นไปทางนี้ก็ได้ฮะ ดูก่อนว่า ดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า โอเค ถ้าเราลงไปนี่เราจะโดนหรือเปล่า จะโดนเปล่าวะ ขอดูนะ แบบเป็นสายลับ สายลับ ตึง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  เพลง Impossible มันเราร้องไงวะ ลงก่อน อุ้ย เหมือนมีคนเห็น เหมือนมีคนสงสัย ใครสงสัย ใครรู้อะไร มาดิ เข้ามาเลยฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนนะ เพื่อว่าจะได้เก็บเสียง มา ขอย่องเบา ย่องเบา อันนี้ย่องเบาเลย ย่องเบาจริง ดูซิว่ามีใครกำลังเฝ้ารอเราอยู่หรือเปล่า ตรงนี้มีเสาหนึ่งนะครับ ปิดไว้ก่อนเลย โอเค แตกไปถึงเสาครับ เดี๋ยว เหมือนมีคนเห็นอะไร สักคน เดี๋ยว เหมือนมีคนสงสัย คนสงสัยเหรอ เดี๋ยวนะ อุ้ย เหมือนมีคนเห็นจริงๆ โอ้โห เรียกเลยเหรอ เรียกเลยเหรอ แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหว เราอ่ะไม่ไหว เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มี ตรงนี้มีคน มีคนเข้าเหรอ เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยว ใครมันทำอะไรวะ เดี๋ยว เอ้า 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 อะไรวะ ไม่เห็น ขอโทษ เมื่อกี้ไม่เห็นศัตรู ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลยนะจริง เมื่อกี้แบบโบเบ๋อะ ไม่มีใครเลย ทีนี้น่าจะมีแล้วฮะ ถ้าเรา เดี๋ยวนะ ถ้าเรารีบเปิดกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย เราจะได้ป่าวะ เดี๋ยว ถ้าเราไม่ลงทางนั้น เราเอาเป็นทางนี้ล่ะ แบบลงไปบนหลังคาแล้วก็เรียกเก็บทีละตัว แบบนี้จะง่ายกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะว่าข้างล่างเนี่ยจะมีอะไร ผมว่าได้ว่ะ ผมว่าได้ว่ะ ผมว่า ตรงนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะครับ งั้นไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ทางนี้ก็น่าจะได้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งไหลแบบนี้สิ ไหลแบบนี้น่ากลัวนะไม่เอานะ อุ้ยเออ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 จะเออจะตายก่อนละจะตายก่อนได้บุกเขาละ เดี๋ยวก่อน อนาถชิบหาย มา ฮิวก่อนนะฮะ อ่า แป๊บนึง ไม่รีบ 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 เราไม่รีบ นะครับ เราไม่รีบนะครับ ตรงนั้นมีหนึ่งคนนะครับ แท็กไว้ก่อน โอเค อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใคร เหมือน เหมือน มันมีใครเห็น ใครเห็นวะ ใครเขาอะไรเห็นวะ เห็นได้ไง เดี๋ยวก่อน เห็นได้ไงวะ ไม่เห็นเราหรอกนะครับ อันนี้เป็น sniper แล้วก็ ข้างล่างมีคนเฝ้าอยู่สองคน ในที่สุดนี้ในสุดสุดนี้ นะครับ งั้นข้างในเนี่ยผมว่าเยอะแน่นอน นะ อันนี้มีพี่ถึกอยู่คนหนึ่ง แล้วก็มีคนนี้อยู่คนหนึ่ง น่าจะเป็น เก็บก่อนเลยแล้วกันฮะ เก็บไปหนึ่งศพ แล้วตรงนี้ก็เก็บไปอีกหนึ่งศพนะครับ เงียบๆครับ เราใช้แบบยุทธวิธี เราใช้แบบยุทธวิธีแบบซุ่มๆยิงๆซุ่มๆมองๆ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่โดนได้ไง อุ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไง เวรละ เอ้า มันเห็นเหรอ เห็นได้ไงอ่ะ เรายังไม่เห็นอะไรเลยนะตรงนู้นอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ได้ดิฮะ ได้ดิฮะ จัดมาเลยฮะแบบนี้ อยู่ที่สูงได้เปรียบครับ ไม่เป็นไรครับ เราอยู่ เรายังอยู่ยาวๆฮะ ถึงแม้ว่า กองกำลังเครื่องบินจะมาหรือเปล่า น่าจะเป็นฮอมานะครับ ฝั่งนี้ เหมือนมีพี่ถึกอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ก็เรียกกำลังเสริมมาแล้ว ดูเหมือนว่ากำลังเสริมกำลังจะมา แต่ตอนนี้เนี่ย เรา ลุ่มๆมองๆอยู่ตรงนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะ วางระเบิดไว้หรือเปล่า วางระเบิดไว้ดีกว่าไหม ลงไปดีกว่า <laughs> อยากลงแล้วเนี่ย ตอนนี้ ลงดีกว่าเนาะ โอเค ไม่ใช่ เอา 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 ไหม ไม่ใช่จะลงแบบนี้ไหม เดี๋ยวก่อน แล้วลงมาแบบนี้เฉยก็ งานงอกเนี่ยฮะ งานงอกเนี่ยฮะแบบนี้ โอเค พี่ พี่ พี่ถึก เอาระเบิดไปกินก่อนนะพี่ถึก เอาไปเยอะๆเลย แจก แจกหนัก แจกเต็ม ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว โอเค เยี่ยม แล้วตรงนี้เหมือน เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค พี่ถึกอีกคนหนึ่ง พี่ถึกอีกคนหนึ่ง ตัวฉันอีกคนหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง พี่ถึกอย่าเพิ่ง โอ้โห อันตรายพี่ถึกอะ น่ากลัว โอเค ตายไปเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวกองกำลังเสริมยังไม่มาถึงนะครับ ตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อน แม้ดูเหมือนว่าเราจะเป็นสาย stealth ที่ stealth จริงๆนะครับ stealth แบบไม่มีคนเห็นเลย โคตร stealth โอเค look for กาเลจัดมาครับผมมาแล้วคุณทุกคนไหนมีตรงไหนอีก อุ้ยมันมี sniper ตรงนู้นนะครับตรงนี้มืดมากเลยนะฮะขอเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ขอเพิ่มแสงแป๊บหนึ่ง sniper snipe กับ snipe ดิฮะมา ดูเหมือนว่า snipe จะอยู่ตรงตรงไหนอะเขาอยู่ไหนอะ อย่างเยอะดูดิดูใน map อย่างเยอะ เอ้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอย่าพึ่ง โอ้โห มาขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งหลัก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 เลยนะอย่าเพิ่งยิงหยุดยิงไม่ยิงไม่ยิงกันแบบนี้ไม่เอาโอเคเยี่ยม ขอฮิวก่อนฮิวไปก่อนหนึ่งทีเดียว โอเคเหมือนจะมีคนส่องแอบซุ่มๆมองอยู่อยู่นะครับแบบแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เยี่ยมตายไปหนึ่งศพอุ๊ยเดี๋ยวน่ากลัวว่ะ sniper ตรงนู้นโอเค snipe กับ snipe เดี๋ยวฮะ อุ๊ย ปุ๊บไม่โดนได้ไงโอ้โหแม่นขนาดนี้ อ๋ออ๋อมันหลบได้เออมันหลบได้ <laughs> หลบได้แล้วเหรอ เอ้ยมีสองตัว โอเค อุ้ยขอยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เลือดสมดเลือดสมด กองกำลังเสริมมาถึงแล้วฮะดูเหมือนจะมาถึงกันแล้วนะฮะ โหดูดิอย่างเยอะอะงั้นแบบนี้เอาไงดีวะเนี่ย อ่า มา มาแบบนี้ก็อุ้ยเดี๋ยว โอเค double kill ไป เรียบร้อยด้วย Grenade Launcher ตรงนู้นมีคนส่องเราน่ากลัวมากเลยตรงนู้น เขาส่องเราอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ อุ้ย แป๊บนึง ดูเหมือนว่าจะไม่จะ ไม่รอดแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักไกลๆเลยนะตั้งหลักไกลๆเลยนะไปไกลเลย <laughs> อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันอย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมาแตะอย่าเพิ่งมาจับบอกเลยไปไกล ไม่เอาขอฮิวก่อนยิงหนึ่งทีแบบนี้ไม่เห็นศัตรูจริงๆว่ะ แหม เขาอยู่ไหนวะ โอเคไม่โดนด้วยโคตรแม่น แม่นจัดแม่นจริงแม่นแบบแม่นจริงๆ โอ้โหพี่ถึกเหรอ โอ้โหพี่ถึกฮะพี่ถึกพี่ถึกเป็นไรไหมพี่ถึกตายเรียบร้อยแล้วฮะแบบเยี่ยมนะฮะแบบนี้ก็ได้เวลาของการ เฮ้ยเฮ้ยเห็นละเห็นละผมเจอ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 ละ เอามีกองกำลังเสริมเอามีเฮมีฮอมาด้วยเฮ เฮอะไรวะ ลิ้นไปหมดแล้วนะ มา แบบนี้ก็ต้องได้เวลาเข้าไป เข้าไป ผมว่าผมจะได้เข้าไปแล้วว่ะ ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันโผล่หัวออกมาหน่อยโผล่หัวออกมาหน่อย ตรงนี้ โอเค เยี่ยมไม่โดนได้ไงวะไม่ถึงไม่โดนเราอะ <laughs> โคตรเทพ การระเบิดหรือเปล่าเราเนี่ยตรงนู้นมีหนึ่งคนนะครับยิงไปไม่โดนด้วยขอ เอ เค สี่สิบเจ็ดล่อเลยแล้วกัน โอเค ไม่ ติดเกาะนะครับติดเกาะ โอเคเยี่ยมตายไปหนึ่งคนแล้วฮะ ตรงนู้นมีอีกสองคนกำลังดักเราอยู่ตรงนู้นดูเหมือนว่าเราจะต้องบวกไปแล้วฮะ โอ้ตรงนู้นมีหนึ่งคนนะครับถอดเสื้อแบบนี้ก็ยิงไปหนึ่งทีดิฮะ ทำไมยิงตายยากแต่วะเขาถอดเสื้อนะเว้ย เหมือนมันจะมีฮออยู่ตรงนู้นนะฮะกำลังรอเราดักรอเราเต็มเลย อ่ะ โอเค เยี่ยมเดี๋ยวตรงนี้เหมือนมีคนมาคนหนึ่ง มาคนหนึ่งหรือเปล่า ใครมาวะ อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนบอกโอ้โหตรงนี้ตรงนี้เลยโอ้โหหน้าสั่นไปหน้าเทาไปเราอะ <laughs> อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้องขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขอร้องเลยนะขอร้องเลยนะ ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนของได้ไหมเปลี่ยนของได้ไหมเปลี่ยนของเป็น Molotov Molotov โอ้โห มาแบบนี้ก็โดนไปหนึ่งทีดิฮะเหมือนว่ากองกำลังจะมาแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวตรงนู้นเหมือนจะมี โอ้โห มองไม่เห็นด้วยยิ่งตาแบบตาไม่ค่อยดีอยู่กับเกม เอฟ พี เอส แบบนี้ อุ้ยปีนเหรอปีนแบบนี้ก็ไม่รอดดิฮะ เยี่ยมจัดไปหนึ่งทีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะเหมือนจะมีกองกระสุน เพียบเลยให้เราเก็บโอเคใช้ได้ยาวๆครับตอนนี้มี อาร์ พี จี ไหมขอล่อไอตัวข้างบนนั้นหน่อย งั้น ทดสอบความแม่นกันหน่อยไหมล่ะทดสอบความแม่นหน่อยเออเยี่ยม โดนไปหนึ่งทีนะฮะโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้หมดหรือยัง หมดกันหรือยังดูเหมือนจะมีอีกลำหนึ่งตรงนู้นนะทดสอบความแม่นกันหน่อยมาทดสอบความแม่นกันหน่อย โอเคไม่โดนเยี่ยม ยอดยอดเยี่ยมตั้งหลักตั้งหลัก <laughs> ตั้งหลักมาอยู่แล้ว มาได้เวลาทด โอ้โหโอ้โหเดือดกันจังอะเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นนะโดนยิงทีนี้ตายเลยนะเอาจริง มาทดสอบความแม่นกันหน่อยฮะ เออ ยอม ยอม ยอมแล้วไม่มีไอ้ อาร์ พี จี ไว้ต่อต้านด้วยนะฮะ แหม่เล่นลำบากจริงๆตอนนี้ก็ได้แต่ฮิวไปเรื่อยๆฮิวกี่รอบไปเนี่ยฮิวที่แขนอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ยลำบากลำบนแท้ไม่มี อาร์ พี จี เนี่ย ตรงนี้น่าจะโดนน่าจะโดนหรือเปล่า มาละมาละทดสอบความแม่น ยิงไปแบบนี้เลยละกัน นี่ตุบตับตุบตับมันจะพังให้หรือเปล่า งั้นยิงไปแบบนี้ล่ะ ได้ปะ โอ้โหโอ้โหยิงมาไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน เครื่องยิงลูกระเบิดของเรานี่ก็แบบสู้ชีวิตจะจัดสู้ชีวิตจะจัดนะตอนนี้ โดนแล้วไหมไม่โดนด้วยเอาไงดีวะ โดนยากจัง โอ้ยแล้วสู้ไงเนี่ย ตุ้ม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 แบบนี้เลยเดี๋ยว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  อูจะตายเอาตายเอาหลบก่อนแบบนี้ได้ทั้งวันนะ ได้ <laughs> ทั้งวันอะเอาจริง เออ ไปไปตุ้ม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 แบบนี้เลยตุ้ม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 แบบนี้เลยโอ้โห ยังไม่หมดอีกเหรอ พังได้แล้วขอร้อง ตุ้ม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 แบบนี้เลยเออจัดไปจะพังแล้วดิจะพังแล้วดิทนไม่ไหวอะดิทนไม่ไหวอะดิทนไม่ไหวอะดิแบบนี้ อุ้ยเราอะทนไม่ไหวดีก่อน โอ้โห หันข้างให้ผมยิงบ้างก็ได้ จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว ตุ๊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 ปิ้ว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  จะพังแล้วเว้ย โอ้ยจะตายให้ได้ผมตอนนี้คือจะตายให้ได้ โอ้โห อาร์ พี จี ก็ไม่เตรียมมา บ้า บ้าเลยแบบนี้บ้าเลย แป๊บขอรีกระสุนหน่อยไม่มีกระสุนแล้วเหรอ มีกระสุนไหมกระสุนให้เรา สักนิดสักหน่อยก็ยังดีโอ้เก้านัดขอบคุณมากยิงต่อ ยิงต่อไม่รอแล้วนะ ตุ้ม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  ตุ้ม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 ถ้าผม ไปตรงนู้นแล้วก็ ยิงมันได้หรือเปล่า ไปใกล้ๆนะครับไปใกล้ๆ อุ้ยอุ้ยไม่ได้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 เลยไม่ได้เลยแบบนี้ ไม่ได้เลย <laughs> มันสูงมันสูงกว่ามันอยู่ที่สูงกว่าไม่โดน ไม่โดน โอ้ โหเล่นยังไงวะเนี่ย ชิบ ชิบหาย ชิบหายจริง ก็จะมาเปิดค่ายแป๊บเดียวเนี่ย แล้วเรายันมันต้องมาเจอไอ้นี้อีก เรียบร้อยโดนได้ไงวะ โคตรแม่น อู้ กว่าจะได้ ร้อย โอ้ย อิ่มเอม อิ่มเอมเลย ไปแล้ว วู้ เย้ เอ้า เอ้าอันนี้อะไรลืมมาเหรอ เขาค่ายแตกไปแล้วอันนี้ลืมมาเรียกตั้งนานแล้วลืมมาอะไรเนี่ยอะไรของเขาเนี่ยเป็นไร